รวมทุกข่าวการซื้อขายนักเตะหน้าหนาว สองพันยี่สิบหก ต้องที่นี่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว สองพันยี่สิบหก เป้าหมายชัดเจนทรอยแพลอตหัวหอกไอร์แลนด์มุ่งมั่นพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีก เดอะไทมส์สื่อชั้นนำของอังกฤษได้เผยแพร่บทวิเคราะห์และเจาะลึกโปรไฟล์ของทรอยแพลอตกองหน้าดีกรีทีมชาติสาธารณรัฐไอร์แลนด์โดยระบุว่าหัวหอกรายนี้กำลังมุ่งมั่นอย่างเต็มที่เพื่อสานฝันในการเป็นผู้นำทีมชาติไอร์แลนด์สู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายและพิสูจน์ตัวเองบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษบทความดังกล่าวชี้เห็นถึงเส้นทางอาชีพที่ท้าทายของแพรอตซึ่งเป็นผลผลิตจากศูนย์ฝึกเยาวชนของสเปอร์โดยแม้ถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์สูงแต่การก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ที่เต็มไปด้วยนักเตะชั้นนำก็ถือเป็นเรื่องยากทำให้เขาต้องผ่านการยืมตัวไปหาประสบการณ์กับหลายสโมสรเพื่อพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่องโดยแพรอตในวัย ยี่สิบสาม ปีถูกยกให้เป็นกองหน้าตัวความหวังของทีมชาติไอร์แลนด์โดยเขารู้ดีถึงความคาดหวังจากแฟนบอลในการช่วยทีมผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอย่างฟุตบอลโลกบทวิเคราะห์ระบุว่าประสบการณ์การยืมตัวหลายครั้งได้มอบบทเรียนสำคัญให้กับเขาในการรับมือกับความกดดันและสร้างความสม่ำเสมอในฟอร์มการเล่นซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการประสบความสำเร็จในระดับสูงและด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าของกองหน้ารายนี้คือการกลับไปสร้างชื่อและลงเล่นให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างสม่ำเสมอหรืออย่างน้อยที่สุดคือการสร้างความมั่นคงในเส้นทางอาชีพค้าแข้งบนลีกสูงสุดของอังกฤษในอนาคตอันใกล้นี้ โอกาสทองปืนสิงเฮลั่นเคนันยิลดิสคุยสัญญาใหม่ไม่ลงตัว คอร์ตออฟไซด์รายงานข่าวจากวงในว่าทั้งอาร์เซนอลและเชลซีสองสโมสรยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกได้รับข่าวดีครั้งใหญ่ในความพยายามคว้าตัวเคนันยิลดิสแนวรุกดาวรุ่งทีมชาติตุรกีของเจ้ามาลายยูเวนตุสหลังจากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะกับต้นสังกัดในอิตาลีต้องหยุดชะงักลงแหล่งข่าวใกล้ชิดเผยว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้การพูดคุยเรื่องสัญญาของดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีต้องถึงทางตันคือข้อเรียกร้องด้านค่าเหนื่อยโดยตัวแทนของยูดิสต้องการค่าเหนื่อยสูงถึง หก ล้านยูโรต่อปีซึ่งเป็นตัวเลขที่ยูเวนตุสพิจารณาว่าสูงเกินไปและไม่สอดคล้องกับโครงสร้างค่าจ้างและกลยุทธ์ทางการเงินของสโมสรทำให้การเจรจาถูกระงับไว้เป็นการชั่วคราว สำหรับเคนันยูดิสถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในกองหน้าที่มีอนาคตสดใสที่สุดของเซเรียอาอิตาลีโดยทำผลงานฤดูกาลนี้ไปแล้ว สาม ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์และสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุกด้านอาร์เซนอลภายใต้การนำทีมของมิเกลอาร์เตต้าชื่นชมในความสารพัดประโยชน์และความสามารถในการทำประตูขณะที่เชลซีมองว่ายูดิสเป็นได้ทั้งการลงทุนระยะยาวและเป็นผู้เล่นที่ช่วยทีมได้ทันทีทางนี้แม้ประสบปัญหาในการเจรจาแต่ยูเวนตุสยังคงยืนกรานว่ายูดิสเป็นหัวใจสำคัญของโปรเจกต์ระยะยาวของสโมสรและหากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้จริงๆพวกเขาก็จะไม่ยอมปล่อยผู้เล่นรายนี้ออกจากตูรินในราคาที่ถูกๆอย่างแน่นอนแหล่งข่าวเผยว่ายูเวนตุสได้ตั้งค่าหัวของดาวรุ่งรายนี้เอาไว้สูงกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรซึ่งเป็นราคาที่ถูกกำหนดขึ้นมาเพื่อสกัดบรรดาทีมที่เข้ามาทาบทามโดยเฉพาะเรอัลมาดริดที่เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่กำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันดังนั้นการตัดสินใจครั้งสำคัญจึงอยู่ที่ว่ายูเวนตุสจะยอมปรับข้อเสนอเพื่อรั้งผู้เล่นไว้หรือไม่หรือสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปจะยอมทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อเปิดศึกประมูลแย่งตัวเขาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ เป๊ปสั่งล่าตามติดเอลมาลาเพชรเม็ดงามจากโคโลนสกายสปอร์ตเยอรมันรายงานข่าวว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แสดงความชื่นชมและให้ความสนใจในตัวซาอิดเอลมาลาแนวรุกดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของสโมสร เอฟ ซี โคโลนเป็นอย่างมากและได้สั่งการให้ทีมงานแมวมองเดินทางไปติดตามดูฟอร์มอย่างใกล้ชิดถึงขอบสนามรายงานระบุว่ากวาร์ดิโอลาประทับใจในสไตล์การเล่นของเอลมาลาอย่างยิ่งโดยมีการดูวิดีโอและบันทึกซีนการเล่นของนักเตะหลายครั้งขณะที่ทีมแมวมองของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้เข้าชมเกมของ เอฟ ซี โคโลนในสนามจริงเพื่อประเมินศักยภาพของเขาอย่างละเอียดโดยเอลมาลาถูกยกให้เป็นหนึ่งใน shooting star คนล่าสุดของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโดยเขาสามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่นโดยการมีส่วนร่วมกับ หก ประตูจากการลงเล่นเพียง สามร้อยแปดสิบห้า นาทีในทุกรายการนอกจากนี้เขายังถูกเรียกตัวเข้ามาสู่แคมป์ทีมชาติเยอรมันชุดใหญ่ก่อนจะถูกส่งไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ในภายหลังซึ่งยูเลียนนาเกลส์มันโค้ชทีมชาติเยอรมนีก็ได้กล่าวชื่นชมทัศนคติที่ดีของดาวรุ่งรายนี้อีกด้วยอย่างไรก็ตามการดึงตัวเอลมาลาอาจไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทีมยักษ์ใหญ่เนื่องจาก เอฟ ซี โคโลนได้ขยายสัญญานักเตะรายนี้ออกไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสามสิบ เป็นที่เรียบร้อยและได้ตั้งค่าตัวไว้สูงถึง สี่สิบ ล้านยูโรเพื่อกันท่าสโมสรที่สนใจทางนี้นอกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วยังมีสโมสรคู่แข่งในประเทศเยอรมนีอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกและเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่จับตามองสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดเช่นกันแต่เอลมาลายืนยันว่าเขายังมีความสุขดีกับต้นสังกัดและต้องการพัฒนาตัวเองไปทีละขั้นตอนทางนี้จะมีการหารือเรื่องอนาคตของเขาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้ด้วย สเปอร์ฝันสลายอีวานโทนี่มีความสุขดีในซาอุอัลอาลียันไม่ปล่อยมกราคมนี้ ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะว่าความหวังของไก่ทองท็อตแนมฮอสเปอร์ในการคว้าตัวไอแวนโทนี่กองหน้าตัวเก่งของอัลอาลีในศึกซาอุดิโปรลีกมาเสริมทัพช่วงเดือนมกราคมนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วเนื่องจากนักเตะกำลังมีความสุขกับชีวิตการค้าแข้งในตะวันออกกลางและต้นสังกัดก็ปฏิเสธการขายอย่างชัดเจนรายงานหลายฉบับระบุว่าโทนี่ซึ่งย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดไปร่วมทีมอัลอาลีเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการยิงประตูอย่างต่อเนื่องมีความสุขและพอใจกับสถานการณ์ปัจจุบันของเขาในลีกซาอุดิอาระเบียซึ่งต่างจากที่หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าเขาจะเร่งรีบกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกโดยผู้บริหารระดับสูงของอัลอาลีแต่ออกมายืนยันอย่างหนักแน่นว่าไอแวนโทนี่ไม่ได้มีไว้ขายในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้เนื่องจากพวกเขายังคงต้องการให้กองหน้ารายนี้เป็นแกนหลักในการไล่ล่าความสำเร็จในลีกต่อไปสำหรับการตัดสินใจย้ายกลับอังกฤษในตอนนี้จะทำให้นักเตะต้องสละเงินค่าเหนื่อยก้อนโตที่ได้รับจากซาอุดิอาระเบียซึ่งสูงกว่า สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงข้อจำกัดด้านภาษีและแม้จะมีความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมถึงท็อตแนมฮอสเปอร์แต่แหล่งข่าวใกล้ชิดระบุว่าโทนี่ในวัย ยี่สิบเก้า ปีไม่ได้เร่งผลักดันให้เกิดการย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้เดิมทีสเปอร์ถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับโทนี่เนื่องจากโทมัสแฟรงก์กุนซือของทีมได้เคยร่วมงานกับเขามาก่อนที่สโมสรเบรนท์ฟอร์ดอย่างไรก็ตามท่าทีที่ชัดเจนของนักเตะและต้นสังกัดปัจจุบันทำให้โอกาสที่การย้ายทีมจะเกิดขึ้นในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงกลางฤดูกาลนี้ลดลงเป็นอย่างมากเลยทีเดียว หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบนช anel แห่งนี้เช่นเดิม